สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับสำหรับวันนี้ฮะเรามาจะตอบคำจะมาตอบคำถาม คุณผู้ชมท่านหนึ่งเนี่ยที่ถามมาว่า เฮ้ยพี่ไลน์เนี่ยมันส่งได้แค่ ห้า นาทีเองอะทำยังไงอยากจะส่งให้มันได้ยาวกว่านี้ จริง ๆ แล้วนะครับทุกๆ คนนะมีเครื่องมืออยู่เครื่องมือหนึ่งแต่หลาย ๆ คนไม่ได้ใช้มันนะครับ ผมเองก็เพิ่งใช้มันเมื่อไม่นานนี้เองครับ นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่า Google Drive ตัวนี้ครับผมเราสามารถที่จะดาวน์โหลดมาใช้ได้แบบฟรี ๆ เลย แต่มีข้อจำกัดสำหรับการใช้ฟรีคือมันจะสามารถใช้ได้เพียงแค่ สิบห้า กิกะไบต์เท่านั้นครับ โดย สิบห้า กิกะไบต์เนี่ยไม่ว่าเราจะส่งเป็นรูป ส่งเป็นไฟล์ ส่งเป็นวิดีโอต่างๆ จะไม่ถูกลดความละเอียดไปเลยครับ เราส่งเต็ม สิบห้า กิกะไบต์เลยก็ไป สิบห้า กิกะไบต์เลยครับ แต่ว่าก็จะได้อยู่แค่คลิปเดียวเอานั่นเองนั่นแหละฮะ วิธีการใช้งานครับ คุณจะต้องดาวน์โหลด เจ้าแอปพลิเคชัน Google Drive นี่มาก่อนครับ จากนั้นคุณจำเป็นจะต้องเป็นสมาชิกที่ใช้ Gmail ครับผม คุณต้องใช้ Gmail ฮะถึงจะสามารถล็อกอินแล้วใช้ Google Drive ได้ครับ เมื่อคุณทำการล็อกอินดาวน์โหลดทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้วเข้ามาสู่ในส่วนของหน้านี้นะครับ คุณก็จะสามารถที่จะอัปโหลดคลิปวิดีโออะไรต่างๆ ได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ โดยการอัปโหลดคลิปวิดีโอนั้นคุณสามารถที่จะอัปโหลดเป็นไฟล์นะครับ หรือจะเป็นโฟลเดอร์ทั้งโฟลเดอร์เลยก็ได้ครับผม โดยวิธีการอัปโหลดคุณมากดที่เครื่องหมายบวกมุมขวา มุมขวาด้านล่างตรงนี้เลยนะครับผมตรงนี้ปั๊บนะฮะเขาก็จะมีให้คุณเลือกว่าเราต้องการจะอัปโหลดแบบเป็นโฟลเดอร์เลยหรือเปล่าครับ เช่นเรามีอัลบั้มรูปอยู่อัลบั้มหนึ่งไปเที่ยวไหนมาสักที่หนึ่งไม่ต้องมาเสียเวลาเลือกก็เลือกทั้งโฟลเดอร์เลยครับ หรือจะเลือกอัปโหลดเฉพาะภาพหรือคลิปวิดีโอบางส่วนบางอันก็สามารถใช้ตรงนี้ได้ครับผมคุณผู้ชมครับผมอ่ะทีนี้เราจะลองมาเลือกทำการอัปโหลดดูแล้วกันนะครับ เราลองดูซิเนี่ยมันมีคลิปวิดีโอมีไฟล์อะไรที่เราสามารถเลือกได้หมดเลยนะครับ ผมขออนุญาตทำเป็นไฟล์วิดีโอเอาไฟล์รูปแล้วกันนะครับ เพื่อให้มันง่ายฮะเราก็เพียงแค่แตะไปนะครับผมแตะไปเขาก็จะทำการอัปโหลดวิดีโอหรือรูปนี้ครับหากเป็นไฟล์วิดีโอครับผมมันก็จะใช้เวลาค่อนข้างเยอะนิดนึงครับผมจากนั้นครับหลังจากเราทำการอัปโหลดรูปไปเรียบร้อยแล้วครับ เรามาจัดการตรงนี้อีกทีหนึ่งเพื่อให้มันใช้งานได้นะครับ นี่คือรูปที่เราอัปโหลดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เวลาที่เราจะใช้งานแชร์ให้เพื่อนเรา เราต้องมาแตะตรงนี้ก่อนนะครับผมจุด สาม จุดตรงนี้ครับ หลังจากแตะจุด สาม จุดเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาเลือกที่คำว่าแชร์ตรงนี้ครับผมแชร์แชร์แชร์พอแชร์ไปปั๊บเนี่ยนะฮะเขาก็จะมีให้เราเลือกนะครับ ผมว่าจะเพิ่มคนหรือกลุ่มหรืออะไรก็ได้แต่วิธีการที่ง่ายที่สุดนะครับ เรามาแตะตรงนี้ครับที่มันเขียนว่าไม่ได้แชร์เนี่ยนั่นแหละครับ พอเราแตะไปปั๊บนะฮะเขาจะมีตรงนี้แหละครับ บอกว่าเฮ้ยเนี่ยสิทธิการเข้าถึงนะบอกว่าตอนนี้มันจำกัดนะ เฉพาะคนที่เพิ่มเข้ามาเท่านั้นถึงจะเปิดด้วยลิงก์นี้ได้ เราก็มาแตะที่คำว่าเปลี่ยนตรงนี้เลยครับ ผมใครทำไม่ทันก็ค่อยๆทำตามทีละขั้นตอนนะครับ หยุดและทำตามนะครับ แตะที่คำว่าเปลี่ยนนะครับ จากนั้นก็มาแตะที่คำว่าจำกัดนี่แหละครับ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นคำว่า ทุกคนที่มีลิงก์ครับผมมันก็จะเปลี่ยนทันทีเลยครับ ทีนี้ใครก็ตามที่มีลิงก์ตัวนี้ครับผมก็จะสามารถดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้เข้ามาใช้ได้ครับ ซึ่งวิธีการแชร์จากตรงนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรครับ มาแตะที่เครื่องหมายการลิงก์ตรงนี้ก็ได้ฮะแตะปั๊บไปแล้วนะฮะคัดลอกไปยัง clipboard แล้วครับ และหลังจากนี้ครับผมเราก็สามารถที่จะวางเจ้าลิงก์ตัวนี้ครับเพื่อแชร์คลิปวิดีโอไปที่ไหนยังไงก็ได้เลยครับผมแตะแชร์ไปเลยนะฮะแตะแล้ววางนะครับผมแตะแล้ววางเอาวางสิอ่ะวางครับผมแล้วเราก็กดส่งไปเลย ใครที่กดลิงก์ตรงนี้เข้าไปก็จะเข้าสู่ Google Drive ของเราครับผมซึ่งก็อยู่บนเงื่อนไขว่าเขาเองก็จำเป็นจะต้องมี Gmail มีบัญชีตรงนี้ด้วย เพื่อที่จะเป็นสมาชิกและดาวน์โหลดไฟล์นี้มาใช้ได้ครับ ด้วยคุณสมบัติว่าไฟล์เนี่ยขนาดขนาดไม่เกิน สิบห้า กิกะไบต์นะครับ หากรู้สึกว่าต้องใช้บ่อยก็ลบอันเก่าไป แล้วก็ดาวน์โหลดอันใหม่มาก็ได้นะครับ แต่หากใครที่ใช้เป็นวิดีโออ่าเป็นเป็นรูปถ่ายแบบนี้ก็สามารถเก็บรูปได้ค่อนข้างเยอะทีเดียวเลยครับ ทุกคนเอาไปใช้นะมีประโยชน์มากๆเลยต้องขอบอกครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับ สวัสดีครับ